สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองสำรวจเรื่องราวของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีบทบาทเฉพาะตัวมาก ๆ ในสังคมไทย นั่นก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่ามจรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันเจาะลึกกันวันนี้นะคะ ก็มาจากวิดีโอแนะนำของทางมหาวิทยาลัยเองเลยค่ะ เป็นของปีการศึกษา 2567 จากช่อง MCU TV Channel ซึ่งก็ให้ภาพรวมที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวค่ะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ยาวนานของมจร เขาพัฒนามายังไงถึงปัจจุบัน โครงสร้างเขาเป็นแบบไหน แล้วก็พันธกิจหลักๆ คืออะไร โดยเฉพาะไอ้สถานะที่แบบว่า น่าสนใจมากๆ คือเป็นทั้งมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ แล้วก็เป็นสถาบันการศึกษาหลักของคณะสงฆ์ไทยด้วย
คือจุดนี้น่าสนใจมากค่ะ ไอสถานะคู่ขนานที่ว่านี่แหละว่า มันส่งผลยังไงกับการที่เขาต้องบูรณาการความรู้ทางพระพุทธศาสนา เข้ากับศาสตร์สมัยใหม่ แล้วก็ที่เขาพูดถึงคำว่าพุทธนวัตกรรมด้วยนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ย้อนไปที่จุดกำเนิดกันก่อนเลย เรื่องนี้ต้องกลับไปถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะครับ
ค่ะ นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ปีพศ 2430 ตอนนั้นพระองค์ท่านโปรดเกล้าให้ย้ายการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม จากวัดพระแก้วมาตั้งที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แล้วก็พระราชทานนามว่ามหาธาตุวิทยาลัย
ใช่ค่ะ วัตถุประสงค์แรกเริ่มนี่ ชัดเจนเลยคือเป็นที่เรียนพระไตรปิฎกแล้วก็วิชาชั้นสูงอื่น ๆสำหรับพระภิกษุ สามเณรแล้วก็คฤหัสถ์ด้วยนะคะ เปิดสอนจริง ๆ จัง ๆ ครั้งแรกก็ 8 พฤศจิกายน พศ 2432
ครับผม แล้วต่อมาก็มีการเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ ปี 2439 เปลี่ยนเป็นมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ
แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้มจรก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ วันที่ 9 มกราคม พศ 2490 อันนี้สำคัญมาก มีการประชุมของพระมหาเถระ ฝ่ายมหานิกาย 57 รูปเลยนะคะ มีพระพิมลธรรม ช้อยฐานตเถระเป็นประธาน แล้วก็ประกาศให้มจรจัดการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย หรือระดับอุดมศึกษาอย่างเป็นทางการ อันนี้ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทีเดียวค่ะ
ครับ และก็ไม่รอช้าเลย ปีเดียวกันนั้นเองพศ 2490 ก็เปิดสอนคณะพุทธศาสตร์เป็นคณะแรกในระดับปริญญาตรีเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอถึงปีพศ 2500 ก็มีการปรับระบบวัดผล มาใช้เป็นระบบหน่วยกิตกำหนดไว้ 126 หน่วยกิต แล้วก็ต้องปฏิบัติศาสนกิจอีก 1 ปีด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการวางรากฐานการศึกษาแบบสมัยใหม่ทีเดียวค่ะ
อืม ถือว่าปรับตัวเร็วมากในยุคนั้นนะครับ ทีนี้พอวางรากฐานด้านการศึกษาแล้วก็มาถึงยุคของสร้างความมั่นคงทางสถานภาพ การรับรองทางกฎหมาย อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
สำคัญมากค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการยอมรับวุฒิบัตร
ใช่ครับ ปี 2527 ก็มีพรบกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จการศึกษาออกมา ทำให้บัณฑิตที่จบจากมจรเนี่ยมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับผู้ที่จบจากมหาวิทยาลัยอื่น ๆ ของรัฐ แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยจุดที่ทำให้มจรมีสถานะอย่างทุกวันนี้คือปีพศ 2540
ใช่แล้วค่ะ ปี 2540 มีการออกกฎหมายเฉพาะเลย คือพระราชบัญญัติหรือพรบมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พศ 2540 กำหนดให้มจร มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐอย่างสมบูรณ์แบบ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างสถานะคู่ขนานที่เราคุยกันตอนต้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสถานะคู่ขนานนี่หมายถึงต้องตอบโจทย์ 2 ด้านไปพร้อม ๆ กัน ทั้งในฐานะสถาบันของรัฐ ที่ต้องมีมาตรฐานตามที่รัฐกำหนด กับอีกด้านคือการเป็นสถาบันหลักของคณะสงฆ์ที่ต้องทำหน้าที่ทางศาสนาด้วย ทีนี้ในทางปฏิบัติจริง ๆ นะครับ มันส่งผลต่อการบริหารหรือการวางหลักสูตรอะไรแบบนี้ มากน้อยแค่ไหนครับ มีความท้าทายหรือโอกาสพิเศษอะไรที่พอจะเห็นจากข้อมูลที่เรามีบ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือข้อมูลจากวิดีโออาจจะไม่ได้ลงลึกถึงความท้าทายในชีวิตประจำวันขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาคือ สถานะนี้ทำให้มจรต้องทำงานหนักในการรักษามาตรฐานทางวิชาการ ระดับอุดมศึกษาตามเกณฑ์ของรัฐ ในขณะเดียวกันก็ต้องธำรงอัตลักษณ์ แล้วก็พันธกิจทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องหาจุดสมดุลอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับผม
มันก็เลยส่งผลให้การบริหารจัดการต้องอาศัยหลักธรรมาภิบาล แล้วก็การมีส่วนร่วมค่อนข้างสูงนะคะ เห็นได้จากกลไกอย่างเช่น สภาวิชาการ หรือสภามหาวิทยาลัยที่เขาจะมีผู้ทรงคุณวุฒิจากทั้งภายใน คือพระเถระ แล้วก็จากภายนอกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ มาร่วมกันกำหนดทิศทาง เพื่อให้แน่ใจว่าตอบโจทย์ทั้งสองมิติได้อย่างเหมาะสมค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูเป็นการบริหารที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ พอมหาวิทยาลัยมีสถานะมั่นคงแล้ว ก็ถึงคราวขยายตัวครั้งใหญ่เลย คราวนี้ย้ายที่ตั้งไปที่วังน้อยจังหวัดอยุธยา
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เริ่มจากปี 2542 ที่นายแพทย์รัศมีและคุณหญิงสมปองวรรณิสรท่านได้ถวายที่ดินผืนใหญ่ 84 ไร่กว่าๆ ที่กม 55 ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของการขยาย
ค่ะ แล้วในปีเดียวกันนั้นเองวันที่ 13 ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนนั้นยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ก็เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารมจรที่วังน้อยค่ะ
แล้วการย้ายจริง ๆ ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน
ใช้เวลาพอสมควรค่ะ จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2551 ถึงได้ย้ายที่ทำการหลักจากวัดมหาธาตุที่กรุงเทพไปอยู่ที่วังน้อยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งตอนนี้พื้นที่รวมทั้งหมดนี้กว้างขวางมากนะคะ ประมาณ 335 ไร่กว่าๆ
โอ้โห กว้างมากจริง ๆ ครับ แล้วต่อมาก็มีการเสด็จเปิดอย่างเป็นทางการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันที่ 3 ธันวาคม พศ 2553 พระบาทสมเด็จพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนนั้นทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ก็เสด็จมาทรงเปิดอาคารที่ทำการมจรวังน้อยอย่างเป็นทางการค่ะ
พอมีพื้นที่กว้างขวางขึ้น มีอาคารสถานที่พร้อม โครงสร้างการบริหารในปัจจุบันก็ดูจะซับซ้อนตามไปด้วยนะครับ เห็นว่ามีทั้งส่วนกลาง มีวิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์ หน่วยวิธีบริการ สถาบันสมทบ กระจายอยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ โครงสร้างเขาใหญ่มากจริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้ก็ขับเคลื่อนภายใต้วิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ วิสัยทัศน์ที่ว่ามหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมคำนี้เลยครับ พุทธนวัตกรรมที่อยากให้อธิบายเพิ่มอีกสักนิดนึงครับว่ามันหมายถึงอะไรในบริบทของมจรครับ
อืมคำว่าพุทธนวัตกรรมเนี่ยนะคะ ในความหมายของมจร เท่าที่ดูจากข้อมูลเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชันอะไรแบบนั้นอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการนำเอาแก่นแท้ของหลักพุทธธรรม องค์ความรู้ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมาประยุกต์ใช้มาคิดค้นวิธีการใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ เพื่อจะตอบโจทย์แก้ปัญหาหรือว่าพัฒนาสังคมและจิตใจของผู้คนในโลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนมากขึ้น
อ๋อ
ค่ะ คือทำให้พุทธศาสนามันมีชีวิตชีวา มีความเคลื่อนไหว แล้วก็สัมพันธ์กับชีวิตจริงของผู้คนมากขึ้น ไม่ใช่แค่การศึกษาทฤษฎีในตำราอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการประยุกต์ใช้ที่สร้างสรรค์ แล้วก็ต้องให้เกิดผลจริงด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับปรัชญาของมจรที่ว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก และก็ปณิธานดั้งเดิมที่ตั้งใจให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้ววิสัยทัศน์เรื่องพุทธนวัตกรรมนี้ก็ถูกขับเคลื่อนผ่านพันธกิจหลัก 4 ด้านที่ชัดเจนมาก คือ 1. การผลิตบัณฑิต อันนี้ก็เน้นคุณภาพ แล้วก็การบูรณาการความรู้
ครับ
2. คือการวิจัย อันนี้ก็มีสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์เป็นหน่วยงานหลักเลยทำหน้าที่สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงพุทธธรรมกับประเด็นร่วมสมัยหรือปัญหาสังคมต่างๆ
ครับผม
3 คือการบริการวิชาการแก่สังคม อันนี้ก็คือการนำเอาความรู้ที่ได้จากการเรียนการสอนการวิจัย ไปช่วยแก้ปัญหาพัฒนาชุมชนจริง ๆ นะคะ แล้วก็ 4 ซึ่งสำคัญมาก คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรม อันนี้เป็นหัวใจหลักเลยค่ะ
ครับ พันธกิจทั้ง 4 ด้านนี้ก็สะท้อนบทบาทของมจร ในฐานะสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่ 4 อย่างชัดเจนเลยนะครับ คือกลุ่มที่เน้นพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา ทีนี้ลองมาดูภาพรวมปัจจุบันกันบ้างครับ จากข้อมูลปีการศึกษา 2567 ตัวเลขนี้น่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ ตัวเลขเยอะมาก ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดนะคะ มจรมีหลักสูตรอยู่ถึง 313 หลักสูตรเลยค่ะ ตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต ปริญญาตรี โท เอก ครบหมดเลยค่ะ
300 กว่าหลักสูตร
ค่ะ แล้วจำนวนนิสิตทั้งหมด ทั้งพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์นะคะ รวมกันกว่า 22,700 รูปคน กระจายอยู่ทุกระดับเลยค่ะ ปตรีเยอะสุดประมาณ 15,000 กว่า ปโท 4,600 ปเอกอีกเกือบ 2,500
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วด้านบุคลากรล่ะครับ คุณภาพเป็นยังไงบ้าง
บุคลากรก็มีประมาณ 2,400 รูปคนค่ะ จุดเด่นจริง ๆ คือสายวิชาการ มีประมาณ 1,300 กว่ารูปคน แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิระดับสูงเยอะมากค่ะ ทั้งศาสตราจารย์ 8 รูปคน รองศาสตราจารย์อีก 125 ผู้ช่วยศาสตราจารย์อีก 366 แล้วที่น่าสังเกตมาก ๆ เลยนะคะ คือคุณวุฒิการศึกษาของอาจารย์เนี่ย เกือบพันรูปคน หรือเกินครึ่งหนึ่งของสายวิชาการทั้งหมด จบการศึกษาระดับปริญญาเอก อันนี้สะท้อนคุณภาพทางวิชาการที่เข้มแข็งมากจริง ๆ ค่ะ
โหอันนี้ชัดเจนมากครับ ส่วนงบประมาณปี 2567 ก็ได้รับจัดสรรมาประมาณ 2,600 ล้านบาท ใช้จ่ายไปประมาณ 2,300 ล้าน แล้วก็มีผู้สำเร็จการศึกษาในปี 2566 รวมกันกว่า 4,600 รูปคน ก็แสดงถึงขนาดและความสามารถในการผลิตบัณฑิตได้เป็นอย่างดี
ค่ะ แล้วที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เรื่องพุทธนวัตกรรมที่เราคุยกันตะกี้เนี่ยนะคะ ก็คือการให้ความสำคัญกับการวิจัยค่ะ เห็นได้ชัดจากการสนับสนุนทุนวิจัยอย่างต่อเนื่องเลย ทั้งทุนจากมหาวิทยาลัยเอง ผ่านสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ แล้วก็ทุนจากส่วนงานต่างๆ รวมถึงทุนภายนอกด้วย
ครับ มีตัวเลขไหมครับว่าสนับสนุนประมาณเท่าไหร่
มีค่ะ อย่างปีงบประมาณ 67 เนี่ย ทุนวิจัยและนวัตกรรมจากส่วนกลางก็ 110 โครงการ ประมาณ 20 ล้านบาท ทุนจากส่วนงานจัดการศึกษาเองอีก 108 โครงการประมาณ 5 ล้านกว่าบาท แล้วก็มีทุนภายนอกอีกนิดหน่อย รวมๆแล้วก็หลายสิบล้านบาทเลยค่ะ แล้วก็มีแผนจะเพิ่มขึ้นอีกในปี 68 ด้วยนะคะ ทั้งจำนวนโครงการแล้วก็งบประมาณค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเน้นเรื่องวิจัยจริง ๆ ซึ่งงานวิจัยเหล่านี้ก็น่าจะนำไปสู่การบริการวิชาการหรือโครงการต่างๆ ที่เป็นรูปธรรมเพื่อสังคมนะครับ ในข้อมูลนี้เห็นมีตัวอย่างโครงการเด่นๆ เยอะมากเลยครับ แต่ถ้าให้ลองเลือกสัก 2-3 โครงการที่มันสะท้อนการบูรณาการ แล้วก็ไอ้คำว่าพุทธนวัตกรรมที่เราคุยกัน มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
มีหลายโครงการเลยค่ะที่น่าสนใจมากๆ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะคะ อย่างเช่น โครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาพื้นที่สูง
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินครับ
ค่ะ อันเนี้ยคือการนำบัณฑิตที่จบจากมจร ซึ่งท่านก็มีความรู้ทั้งทางธรรม แล้วก็อาจจะมีทักษะทางโลกอื่นๆด้วยนะคะ ส่งขึ้นไปทำงานพัฒนาชุมชนบนดอยโดยตรงเลย คือไปอยู่กับชาวบ้าน ไปช่วยเขาบูรณาการเอาหลักธรรม ไปปรับใช้กับการแก้ปัญหาชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา อาชีพ สุขภาพหรือวัฒนธรรม อันนี้เป็นการบริการวิชาการที่ลงลึกถึงชุมชนจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห เป็นการนำความรู้ไปใช้จริง ในพื้นที่ที่อาจจะเข้าถึงยากด้วย น่าสนใจมากครับ แล้วมีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่ดูทันสมัยขึ้นมาหน่อย
อีกตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนการปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ดีนะคะ ก็คือการเผยแผ่ธรรมะผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆ ค่ะ ทั้งช่อง MCU TV ของมหาวิทยาลัยเอง แล้วก็พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ
ครับผม อันนี้ก็เป็นช่องทางสำคัญในยุคนี้
ใช่ค่ะคือดูเหมือนตุงเรื่องธรรมดานะคะ แต่ก็ถือเป็นพุทธนวัตกรรมได้ในแง่ของการนำเสนอหลักธรรมด้วยรูปแบบ ด้วยภาษาที่มันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ หรือคนในวงกว้างได้ง่ายขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัดหรือในห้องเรียนแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว รวมถึงการจัดงานสำคัญอย่างวันวิสาขบูชานานาชาติที่มีการจัดร่วมกับองค์การสหประชาชาติหรือ UN ด้วย อันนี้ก็เป็นการยกระดับแล้วก็สร้างบทสนทนาในมิติสากลเลยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วอาจจะมีโครงการที่ดูเหมือนเน้นด้านทำนุบำรุงศาสนาโดยตรง แต่จริง ๆ แล้วก็มีการบูรณาการอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีเยอะเลย อย่างเช่นโครงการคิลานธรรม
คิลานธรรม
ค่ะ คือการนำหลักพุทธจิตวิทยาไปช่วยเยียวยาจิตใจผู้ป่วย หรือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ หรือแม้แต่ผู้ต้องขังในทัณฑสถาน อันนี้คือการนำเอาหลักธรรมไปประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาทางสังคม แล้วก็สุขภาพจิตโดยตรงเลยค่ะ หรือแม้แต่โครงการที่ดูเหมือนจะเฉพาะทางมากๆ อย่างควบคุมมลพิษจากการฌาปนกิจศพ
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจครับ
ค่ะ คือเป็นการนำความรู้สมัยใหม่ทางด้านสิ่งแวดล้อม มาช่วยแก้ปัญหาที่มันเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมทางศาสนา ให้มันสอดคล้องกับบริบทปัจจุบันมากขึ้น จะเห็นว่าโครงการต่างๆ เหล่านี้นะคะ มันเชื่อมโยงพันธกิจทั้ง 4 ด้านของมจรเข้าด้วยกัน แล้วก็สะท้อนความพยายามในการสร้างพุทธนวัตกรรม เพื่อพัฒนาสังคมอย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ฟังดูแล้วเห็นภาพการเดินทางของมจรเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆ ในสมัยรัชกาลที่ 5 จนกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์และมหาวิทยาลัยของรัฐ ที่มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการหลอมรวมพุทธปัญญาเข้ากับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อพัฒนาทั้งจิตใจและสังคมอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ พัฒนาการที่ผ่านมาตั้งแต่การวางรากฐาน การได้รับสถานะที่มั่นคง การขยายที่ตั้งมาจนถึงโครงสร้างและพันธกิจในปัจจุบันเนี่ยล้วนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น แล้วก็ศักยภาพในการดำเนินงานทางด้านการศึกษา การวิจัย การบริการวิชาการ แล้วก็การทำนุบำรุงศาสนาและวัฒนธรรมอย่างครบวงจรจริง ๆ ค่ะ
และตามข้อมูลที่ได้มา มจร ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอดพันธกิจเหล่านี้ต่อไป เพื่อจะก้าวไปสู่การเป็นสถาบันพุทธศาสนาศึกษาระดับโลกด้วย
ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากนะคะ แต่ก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในแนวทางที่มจรได้ดำเนินมาตลอดค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ คือในโลกยุคปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย แนวทางการบูรณาการพุทธปัญญาเข้ากับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าพุทธนวัตกรรม อย่างที่มจรกำลังพยายามทำอยู่นั้น มันจะสามารถสร้างทางออก หรือช่วยชี้นำการแก้ปัญหาสังคมที่มันซับซ้อนมากๆในปัจจุบันนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่าอย่างไร
ค่ะ แล้วบทบาทของสถาบันการศึกษาที่มีลักษณะเฉพาะแบบมจรแบบนี้ จะมีความสำคัญต่ออนาคตของสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกในมิติไหนได้บ้าง ก็นับเป็นคำถามสำคัญนะคะ ที่เราอาจจะต้องช่วยกันค้นหาคำตอบต่อไปค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ